อืม อร่อยมากครับเพื่อนๆ ข้างในก็เต็มไปด้วยไส้กุยช่ายนะครับ สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู กุยช่ายปั๊บทอดกรอบสูตรชลบุรีนะครับ วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้กุยช่ายสองร้อยห้าสิบกรัมเกลือหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาเดี๋ยวไปดูส่วนประกอบของแป้งกันนะครับส่วนประกอบแป้งทำกุนช่ายปั๊บนะครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง แป้งมันสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะน้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับมาปรุงไส้กุยช่ายกันครับ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก่อนนำไปผัดนะครับเพื่อนๆ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับไปผัดไส้ กุยช่ายปั๊บกันเลยครับเพื่อนๆก็ผัดไส้กันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำมันไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับในกระทะเทฟลอนนะครับ แล้วก็ไส้ ลงไปผัดเลยครับ ก็ผัดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำไส้ไปพักไว้นะครับแล้วก็ไปทำขั้นตอนแป้งกันครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มาทำแป้งกุยช่ายปั๊บกันครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะ แป้งมันสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร ค่อยๆใส่นะครับแล้วก็คนให้ ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เมื่อคนแป้งเข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำแป้งกุนช่ายนะครับไปกวนในกระทะเทฟลอนกันนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับนำแป้งมากวน ในกระทะเลยครับกระทะเทฟลอนนะครับกวนด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ กวนจนให้แป้งเป็นก้อนเลยนะครับจับตัวเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆกวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้กระทะเทฟลอนในการกวนแป้งนะครับตัวแป้งก็จะไม่ติดกับกระทะนะครับแต่ถ้าเป็นกระทะทั่วๆไปเนี่ย แป้งเขาจะมีความเหนียวมากนะครับก็จะทำให้ติดกระทะได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็กวนไปเรื่อยๆครับตัวแป้งก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับ กวนจนแป้งเขาใสเลยนะครับ เราก็กวนแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำแป้งไปพักให้เย็นนะครับแล้วก็ทำการนวดแป้งนะครับเพื่อนๆ เมื่อแป้งเย็นแล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับมานวดแป้งให้ เนื้อเนียนเลยนะครับเพื่อนๆแป้งนวลที่ใช้นะครับก็เป็นแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวนะครับอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆก็นวดแป้งเลยครับ นวดให้แป้งเขา เนื้อเนียนใสสวยเลยนะครับ เราก็นวดแป้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็มาห่อ กุยช่ายปั๊บกันเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็พักแป้งไว้นะครับดึงแป้งให้เป็นแนวยาวนะครับแล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ใช้ ที่คลึงแป้งนะครับหาซื้อได้ตามร้านยี่สิบบาททั่วไปนะครับหรือจะใช้ขวด ขวดที่กลมๆนะครับคลึง คลึงแป้งให้เป็นแบนนะครับ เมื่อเรานวดแป้งครับเราก็ใช้ที่คลึงแป้งนะครับรีดรีดแป้งให้แบนๆบางๆเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับห่อไส้เลยครับ ผมก็จะใช้เป็นที่ ห่อไส้สำเร็จรูปนะครับขั้นตอนนี้นะครับตักกุนช่ายมาใส่ที่ตัวแป้งเลยครับ แล้วก็ประกบ ที่ห่อกุนช่ายนะครับ บีบแน่นๆเลยครับ รูปทรงก็จะออกมาคล้ายๆกับขนมกะหรี่ปั๊บนั่นเองนะครับกุนช่ายทอดกรอบสูตรชลบุรีนะครับ หรือกุนช่ายปั๊บนั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับสวยงามมากครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เราก็ห่อกุยช่ายปั๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำกุยช่ายปั๊บของเราไปทอดกันเลยครับเพื่อนๆไปทอดให้กรอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ นำกุยช่ายปั๊บของเรานะครับ มาทอดเลยครับเพื่อนๆน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับก็ลดไฟลงทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับทอดจนเหลืองกรอบเลยนะครับเพื่อนๆตัวแป้งเหลืองเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนู กุยช่ายปั๊บ สูตรชลบุรีนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเหลืองนวลสวยน่ารับประทานครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับเพื่อนๆผมจะกัดตรงปลายนะครับเพื่อใส่น้ำจิ้มลงไป อือหือเพื่อนๆฟังเสียงแป้งครับกรอบนะครับ ไส้แน่นๆเลยครับ น้ำจิ้มนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มซอสพริกศรีราชานะครับกับน้ำจิ้มไก่ ผสมกันนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มเข้าไปนะครับ อือหือ อืม อร่อยมากครับเพื่อนๆข้างในก็เต็มไปด้วยไส้กุนช่ายนะครับ อือ อือหือ กรอบอร่อยครับ อร่อยมากครับเมนูนี้กุนช่ายปั๊บสูตรชลบุรีวันนี้สวัสดีครับ